ก็เมื่อพศสองสามผมจะไปรบที่เขาค้อได้บาดเจ็บเหยียบกับระเบิดนะครับ ตาขวาเสียข้างหนึ่งแล้วก็ตาข้างซ้ายกับขา ตาเสียมองไม่เห็น
ร้อยเอกยงยุทธ เสวกวิหาร อดีตทหารผ่านศึก อยู่บ้านเลขที่ ห้าห้าแปด หมู่ สิบห้า ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง มีอาการตาข้างขวามองไม่เห็นมานานถึง สามสิบสี่ ปีแล้ว สาเหตุจากการไปรบที่ป่าเขาค้อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อปกป้องประเทศชาติ และในขณะที่ไปรบนั้นยังได้รับบาดเจ็บที่ขาด้วย ร้อยเอกยงยุทธเล่าว่า ขณะนั้นได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง หนึ่งปีหกเดือน ซึ่งได้รับการรักษาอาการบาดเจ็บแต่ที่ขา ตาก็เลยมองไม่เห็น จนเวลาผ่านไปนาน ทำให้ตามองไม่เห็นมาหลายสิบปี
ไปรักษาอยู่โรงพยาบาลหลวงพ่อมงกุฎปีก็หกเดือน ตอนนั้นก็มัวแต่ทำขาตาก็มองไม่เห็น ยังไม่เคยรักษาเลยไปโรงพยาบาลพระมงกุฎก็ไปไปกรวดกรวดหมอก็ไม่กล้าผ่าครับ
ร้อยเอกยงยุทธตั้งแต่ตาข้างขวามองไม่เห็น ก็หวังที่จะกลับมาเห็นแสงสว่างอีกครั้ง ระยะเวลาผ่านไปหลายสิบปี ความหวังเริ่มเลือนลาง จนกระทั่งเมื่อปลายปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มาพบกับหมอเรอปัดมังกรกนกพงศ์ จักษุแพทย์โรงพยาบาลค่ายสุศักดิ์มนตรีลำปาง และได้รับการรักษาจนกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง โดยใช้การผ่าตัดเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น จากนั้นไม่กี่วัน ตาเริ่มมองเห็นได้เป็นปกติ ร้อยเอกยงยุทธรู้สึกดีใจมาก และซาบซึ้งในความกรุณาของคุณหมอ เหมือนมีชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง
จนกระทั่งมาอยู่ลำปางนี่ก็ มาหาหมอที่ค่ายรู้จักมนตรี ทั้งหมดมองไม่เห็นอยู่สามสิบกว่าปีเพิ่งมาหมอรักษาที่ถึงได้เห็นชัดมากเลยครับ พอผมมาอยู่ที่นี่ครับมาได้แฟนอยู่ที่นี่เลยมารักษาอยู่ที่ค่ายศักดิ์มนตรีมองไม่เห็นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับ อยากจะบอกคุณหมอว่ามีบุญคุณกับผมมากเลยเท่าที่รักษาผมเหมือนมันแล้วตายแล้วเกิดใหม่นะครับ
เขาเป็นอยู่หลายโรค ทั้ง จากการโดนสะเก็ดระเบิดเนี่ย ก็มีรอยแผลเป็นที่ตาดำด้วย เลนส์ที่ เป็นอยู่เนี่ยตัว ยึดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะแน่น เลนส์ก็สั่นแล้วก็เส้นประสาทตาก็เสียไปบางส่วน ต้อกระจกก็ค่อนข้างจะเข้มมากม่านตาก็ไม่ค่อยขยายก็ถือว่าการผ่าตัดค่อนข้างยาก เราก็ใช้วิธีการผ่าตัดที่ ที่เป็นเทคนิค วิธีการผ่าตัดต้อกระจกสุก โดยไม่ใช้เครื่องสลายต้อกระจกก็ด้วยเทคนิคที่ผมคิดเองก็คือเลอปัดเทคนิค
สำหรับการรักษาของร้อยเอกยงยุทธ นายแพทย์เรอบัตได้ใช้การรักษาด้วยการผ่าตัดแบบเรอบัตเทคนิค ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่หมอเรอบัตได้คิดค้นขึ้นเอง ซึ่งเทคนิคนี้มีข้อดีคือ ใช้การฉีดยาชาหรือฉีดยาชาปริมาณน้อย การผ่าตัดทำได้ง่าย และเหลือพื้นที่ด้านบนตาขาว มีอัตราการมองเห็นที่ดี ภาวะแทรกซ้อนน้อย แผลผ่าตัดหายเร็วขึ้น และมีค่าใช้จ่ายน้อยมาก ยังมีผู้ป่วยอีกสักกี่คนที่ไม่ได้โชคดีเหมือนร้อยเอกยงยุทธ แต่ยังรอความหวังที่จะกลับมาเห็นแสงสว่างอีกครั้ง ยุทธการบุรพเกียรติ ทีมข่าวเกิกม้าลำปาง รายงาน